สวัสดีครับ ผมราฮิมพุทธยุวชนรุ่น 8 ครับ วันนี้ตั้งใจมามากเลย ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเปลี่ยนความเห็นใครนะ แต่ตั้งใจมาเป็นหลักฐานให้กับคำสอน เจอกันครับ
คือผมมองว่าปัจจุบันเนี้ยเด็กๆในระบบการศึกษาเนี่ยเขามองว่าพุทธศาสนามันไม่ได้มีความจำเป็นในระบบการศึกษาอีกแล้ว และมันไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริง
พระคือผู้เชี่ยวชาญด้านใจ คือผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับว่าใจมันทำงานยังไง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้เรื่องใจ เราก็ต้องถามพระ
พระพูดภาษาอะไรอ่ะพระพูดภาษาบาลี บาลีฟังออกไหมไม่ออก พูดภาษาไม่เหมือนวัยรุ่นพวกหนูเลย อินฟลูเอนเซอร์พูดภาษาเข้าใจง่าย เข้าใจดี และเป็นกันเองมากกว่า มันก็เลยโดนใจมากกว่า
เด็กมีความสุขกับการที่เขาได้เรียนรู้จริง ถ้าโรงเรียนเข้าใจเด็กจริง ถ้าสังคม
ผมเอิร์ธครับ
ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ฮะ
ผมอยากจะมาตั้งคำถาม เพราะปกติแล้วอะครับ ผมเป็นคนเชื่ออะไรง่ายๆ และผมไม่ตั้งคำถาม และวันนี้ครับ ผมจะลองมาเป็นคนตั้งคำถามดูครับ
เพราะอยากให้ทุกคนได้รู้ว่าธรรมะที่แท้จริง มันไม่ใช่ธรรมะแบบที่ทุกคนคิด
ในโลกที่ความคิดมันเร็วกว่าใจค่ะ การมีศาสนาก็เลยดูเป็นเรื่องที่ basic เพราะมันเหมือนแผนที่เป็นเหมือนสมุดคู่มือให้กับเราได้เลย
ไหนบอกว่าเป็นแบบประเทศที่เป็นคนดี ตัวคนที่เผยแผ่ศาสนาเองก็ ไม่น่าจะฝั่งดีอะค่ะ น่าจะฝั่งตรงข้ามมากกว่า
คนเนี่ยจะอยู่กับความเชื่อคนบางคนแล้วกันนะคะ จะอยู่กับความเชื่อค่อนข้างเยอะ แล้วก็เอาความเชื่อของตัวเองอะไปตัดสินว่าแต่ละอย่างมันจริงหรือไม่จริงบนความเชื่อตัวเอง ซึ่งมันไม่ได้อยู่บนหลักวิทยาศาสตร์เลยอะมันเหมือนอยู่กับหลักของความเชื่อที่ตัดสินด้วยตัวเองบายตัวเอง แล้วก็พยายามเอาความคิดตัวเองไปใส่คนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะลองมาคุยกับเขาสักนิดนึง
สิ่งที่ผมมาวันนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าบางคนบางกลุ่มเขาดูเหมือนเข้าใจไงแต่จริงๆเขาไม่เข้าใจอะไรเลยเขาทำเหมือนตัวเองมีความรู้มาก แต่ความรู้เขาแค่นี้ฮะวันนี้ผมจะมาเปิดโปงความไม่รู้ของเขาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่
และด้วยเหตุนี้ครับ Debate ในยกนี้ในราวนี้ในครั้งที่ 3 เราจะกลับมาครั้งที่ 3 แล้วนะครับท่านผู้ชม เราจะเป็นวัยรุ่นกลุ่มเล็ก ๆ ที่อยากจะบอกกับคนกลุ่มด้านนอกเล็ก ๆ ว่า เอ๊ะ พี่ครับ ผมมีความเห็น ผมเริ่มสงสัย ผมมีคำถาม ผมถามได้ไหม เราจะไม่ปิดกั้นทุกคำถาม และเราจะเข้ามาร่วมกันหาคำตอบที่เป็นไปได้ พวกเราอาจจะไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มีปัญญาครับ แต่เราพยายามหาคำตอบเหล่านั้น เพราะเราเชื่อว่าต้องมีคำตอบที่เราได้ และเรานำเอาไปใช้ได้อยู่จริงครับ ซึ่งใน Debate รอบนี้ในครั้งนี้เราจะใช้เวลากันประมาณ 2 ชั่วโมงครับ ซึ่งเรามีกันทั้งหมด 8 ยกด้วยกัน เรียกว่าเข้มข้นไล่ลำดับไปเรื่อยๆ แบบโอ้โห ถึงพริกถึงขิง เพื่อไม่เสียเวลาครับ เราจะเล่ากติกาโดยย่อ ในการ Debate แต่ละคู่นะครับ จะมีทั้งหมด 8 คู่ คู่ละ 3 ยกนะครับ แล้วจะเริ่มจากยกแรกจะเป็นยก introduce นะครับ เปิดประเด็นให้กว้าง ตีประเด็นให้ขุ่น 3 นาทีแรกครับ ยกต่อมาเป็นยกกวนให้ขยี้ลงไปอีกครับ 2 นาทีโต้กันไป และยกสุดท้ายครับ คนละ 1 นาที เพื่อมาเคลียร์ประเด็นกันให้ชัด จุดยืนเรามีว่าอย่างไร เรามองเรื่องนี้สรุปแล้วมัดจบรวมแล้วเป็นอย่างไร จบรวมใน1นาทีนะครับ และในทุก session ของทุกคู่ ทางห้องส่งนี้จะมีขึ้น QR code ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมกับพวกเราครับ ในประเด็นที่เด็กๆมันตั้งคำถามกันขึ้นมาเนี่ย คุณลุงคุณป้าหรือผมหรือน้องอย่างผม หรือว่าเอ๊ะหนูมีความเห็นอย่างนี้หนูว่าสีแดงสีน้ำเงินเอ้ยหนูชอบสีแดงหนูชอบสีน้ำเงิน หรือหนูอาจจะไม่ได้ชอบทั้งสองฝั่ง ลองพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาร่วมครับ และเพื่อให้เนื้อหาในวันนี้ดุเดือดเลือดพล่านครับ topic แรกก็ขนลุกเลยนะครับ และขอโอกาสในที่นี้ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดนะครับ ขออภัยในวัดที่นี้ด้วย ยกแรกยกนี้ ยุคนี้ยังต้องนับถือศาสนาอยู่หรือเปล่าครับ ขอมาที่ฝั่งสีน้ำเงินก่อนครับ แนะนำตัวสั้นๆให้กับพวกเรารู้จักหน่อยครับ
สวัสดีน้องออมนะคะปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวเกี่ยวกับดอกไม้ค่ะ
โอเค ทางฝั่งสีแดงครับ คุณเป็นใครครับว่าโดยย่อ
ผมชื่อโปรแกรมนะครับผมเป็นนักวิชาการอยู่ที่อเบนดานะครับ
อยู่ที่ไหนนะครับ
อเบนดานะครับ
อามันดา อามันดา ได้ครับ ยุคนี้ยังต้องนับถือศาสนาอยู่หรือเปล่า ขอให้ทางฝั่งคุณโปรแกรมฝ่ายค้านของพวกเราครับ เปิดประเด็นเรื่องนี้ไปเลยครับ 3 นาที จับเวลาครับ
คือถ้าเกิดจะให้พูดกันนะฮะทุกคนในเรื่องของศาสนาที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี้ยก่อนที่ว่าจะมีหรือไม่มีเนี่ย คุณเห็นอะไรในศาสนาพุทธบ้างนะปัจจุบันนี้ คุณเห็นข่าวไหมที่เกิดดราม่าที่อัดโหนกระแสเนี่ย ศาสนาเนี่ยมีอยู่มัน60หรือ 70% ด้วยซ้ำนะฮะที่มีแต่ข่าวไม่ดี ไม่ดีจริงๆครับ สิ่งที่ผมอยากบอกก็คือ ถ้าเกิดศาสนาดีจริงเนี่ยข่าวเหล่านี้เนี่ยมันจะมีมาไหม ผมถามหน่อยข่าวที่พระนอนกกสีกามีไหม ข่าวที่ปวดหัวเจอยางรัดผมผู้หญิงแล้วเอามามัดที่หัวจะมีไหม ถ้าไม่มีศาสนาก็จะไม่มีข่าวพวกนี้ ทีนี้เอาสเกลที่เล็กลงไปหน่อย ผมเนี่ยก็เคยเห็นคนที่เขาปฏิบัติธรรมกัน ไปเนี่ยนั่งสมาธิ10 กว่าวันเลยฮะ กลับบ้านมา สิ่งแรกที่เขาทำครับพูดธรรมะเหรอไม่ใช่นินทาชาวบ้านผมรู้ได้ยังไงผมก็นินทาเขาไง เพราะฉะนั้นนะฮะผมเคยมีความสงสัยว่าแล้วใน10 วันนั้นน่ะ เขาไปทำอะไรมาหรือว่าไปหาเรื่องนินทา แล้วเรื่องที่เขานินทาคืออะไรรู้ไหมฮะคือในเรื่องที่เขาไปปฏิบัติ10 วันนั้นแล้วก็เอาใน10 วันนั้นมานินทาอีกทีหนึ่งนี่หรือสิ่งที่ธรรมะกล่อมเกลานี่หรือสิ่งที่ธรรมะสอนนี่หรือคำสอนที่คุณเอามาน้อมนำใส่ตัวเอง และอีกอย่างหนึ่งครับผมใครจะเห็นไม่เห็นไม่รู้นะฮะแต่คุณไปดูใน TikTok กันได้ ศาสนาพุทธเคลมว่าเป็นศาสนาที่ปล่อยวาง เป็นศาสนาที่แห่งความเมตตาเป็นศาสนาที่ ไม่ตีกัน คุณไปดูใน TikTok ได้ครับ คำสอนที่บอกว่าเมตตาก็เป็นคำสอนเดียวกันที่คนมาทะเลาะกันในศาสนาจนถึงทุกวันนี้ คุณไปดูได้ไม่ว่าเจออะไรก็แล้วแต่คำสอนเดียวเนี่ยทะเลาะกันไม่ใช่ทะเลาะกันเพียงแค่หาคำตอบนะทะเลาะกันสาปแช่งก็มีด่าก็มีถมถุยก็มีรู้ได้ยังไงผมเป็นคนโดนด่าไง
ครับ
เพราะฉะนั้นครับ สิ่งเหล่านี้ครับที่เราบอกว่าการนับถือศาสนาเป็นสิ่งที่ดีการนับถือศาสนาเป็นสิ่งที่พึ่งพาทางใจผมว่าเรามีศาสนากันทุกวันนี้ก็เพื่อให้เราเนี่ยสำเร็จความใคร่ในอารมณ์ของตัวเองเท่านั้นนะครับผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ฮะ
โอเคครับ คุณโปรแกรมว่าโดยย่อมา ง่ายๆครับมีแต่เรื่องอะไรที่ถ้าเกิดมันไม่มีมันคงจะไม่เห็นข่าวแบบนี้เพราะว่ามันมีศาสนาเหล่านี้ไงก็เลยมีข่าวที่ไม่ดีแบบนี้สู้ไม่ดีจะดีกว่าทางฝั่งคุณออมสินว่ายังไงครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ข้อแรกที่คุณแกมบอกว่ากกสีกาข่าวออกโหนกระแส อยากถามคุณแกมกลับค่ะว่าคุณเข้าใจความหมายของคำว่าศาสนาจริง ๆ หรือยัง ศาสนาแปลว่าอะไรสำหรับคุณคะ ไม่ต้องตอบเพราะนี่เวลาของดิฉันค่ะ การกกของสีกาหรือว่าข่าวของโหนกระแสนะคะ ดิฉันคิดว่าคุณกำลังเอาตัวของบุคคลมาเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาค่ะ ศาสนาแล้วแท้จริงคืออะไรคะ คือคำสอนค่ะ คุณแกม ทราบว่าตอนม.ปลายคุณแกมเรียนจีนใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าภาษาจีนเนี่ย คุณแกมรู้ทุกคำเลยไหมคะ พูดได้แบบโฟลว์เลยไหมคะ
สิวะไถวะถิวะ
ไม่ครับ
ได้ไหมคะ
ไม่ครับ
พูดไม่ได้เลยเหรอคะ เรียนมา6 ปีเลยนะคะ ตั้งแต่มัธยมไม่ได้เลยเหรอคะ
พูดได้บ้างไม่ได้บ้าง
ใช่ค่ะ นี่แหละสิ่งที่ออมกำลังจะบอกคำสอนหรือว่าศาสนานะคะ จริง ๆ แล้วไม่มีคำว่าศาสนาด้วยซ้ำมีคำสอนสาวก พระพุทธเจ้า ศาสนาเพิ่งมาเรียกทีหลังด้วยซ้ำนะคะ สิ่งที่ออมอยากจะบอกคือคำสอนคนที่เรียนเขาก็กำลังขัดเกลาตัวเองอยู่เหมือนกัน แล้วที่คุณแกมบอกว่าคนที่มีศาสนาขี้นินทา และคนที่ไม่มีศาสนาน่าคบไม่นินทา อยากรู้ค่ะว่าคุณโปรแกรมเป็นคนที่มีเหตุมีผล คุณมีสถิติไหมคะ คุณมีกราฟวัดไหมคะ คุณเอาอะไรมาเป็นตัววัดคะว่าคนที่มีศาสนาเท่ากับขี้นินทา ไม่มี คุณแค่ใช้ประสบการณ์ของคุณที่คุณเป็นคนขี้นินทา แล้วก็มาเหมารวมคนที่นับถือศาสนาพุทธว่าเป็นคนขี้นินทา พูดง่าย ๆเลยนะคะ ศาสนาไม่ผิดค่ะ แต่คนที่เอาศาสนาไปใช้ต่างหากคุณควรตั้งคำถามไหมคะว่าคุณเข้าใจศาสนาจริง ๆ หรือเปล่า แล้วก็ที่คุณบอกว่าคนที่นับถือศาสนายังทะเลาะกันเองอยู่เลย คุณแกมคะ ที่คุณเป็นอยู่เนี่ย คุณกำลังยึดตัวกูของกูหรือเปล่า เราก็เลยทะเลาะกัน ซึ่งศาสนาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยค่ะ สุดท้ายนะคะ สิ่งที่แท้จริงของศาสนาที่สอนเราคือ ศาสนาสอนให้เราได้เรียนรู้ค่ะ ว่าชีวิตจริงเนี้ยเป็นทุกข์สอนให้เรายอมรับแล้วเข้าใจกับความทุกข์และถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีวิธีสามารถรับมือกับความทุกข์ได้แล้วอะค่ะ คุณจะมายืนหน้าซึนใส่แว่นหน้างงแสวงหาความสุขอะไรอีกคะถ้าคุณรับวิธีนี้ได้ และสำหรับคุณโปรแกรมนะคะ คุณจะนับถือศาสนาหรือไม่ก็เรื่องของคุณเลยค่ะ เพราะถ้าคุณไม่มีปัญญา คุณก็แค่เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่โวยวายเก่งเฉยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทางฝั่งสีน้ำเงินทิ้งไว้ให้สีแดงคิดสักนิดนะครับ ก่อนที่จะมาโวยวายว่าเงยนับศาสนาทำไมไม่ต้องมีหรอกเข้าใจคำว่าศาสนาหรือยังครับ เพราะศาสนาที่ทางสีน้ำเงินให้ความเห็นเรามาสักนิดหนึ่งศาสนาเข้ากับคำสอน คุณโปรแกรมคิดยังไงต่อครับ
<coughs> คือสำหรับผมเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า เวลานะฮะที่เราจะวัด product อะไรหรือคุณภาพของอะไรเนี่ยเราวัดจากอะไรครับ สถิติเนอะ ฆ่าเชื้อโรค 99.9% แต่สิ่งที่คุณกำลังพูดอยู่เนี่ยมันคือการที่บอกว่าอ้าวก็คุณไม่ไป ก็คุณไม่ไปที่แก่นมันนี่ให้ผมหน่อยฮะแล้วศาสนาคุณน่ะสอนกันยังไงให้คนรู้จักแต่เปลือกครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยถุยนะฮะ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยนะครับผม นั่นก็คืออะไรฮะเมื่อเห็นตั้งแต่ประถมหรือมัธยมคือการบังคับครับคุณบอกว่าศาสนาคุณไม่เบียดเบียนนะฮะคุณลองไปหาตามโรงเรียนหรือที่ไหนก็ได้ ศาสนาคุณเนี่ย ทุกเช้าเนี่ยร้อนก็ร้อนนะครับผมเข้าแถวเคารพธงชาติยังไม่พอยังต้องมาสวดมนต์อีกงั้นถามหน่อยครับผมว่าถ้าเกิดศาสนาคุณสอนที่แก่นจริงๆเนี่ย แล้วการที่คนสวดมนต์กันเนี่ยเด็กกี่คนครับที่รู้หลักคำสอนของการสวดมนต์อันนั้น เพราะเขาสวดมนต์กันทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยนะครับผม แล้วมันดีต่อชีวิตจริงๆไหมถ้ามันดีต่อชีวิตจริงๆคุณเคยเห็นในหน้าข่าวไหมฮะว่าเขาบอกว่าว้าวที่ผมประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้ได้เพราะผมสวดมนต์ตอนเช้าครับ ไม่มีนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมาบอกว่าอ๋อเราไม่ได้ไปศึกษาจริงๆแล้วทำไม image ของศาสนาถึงทำให้มันไม่น่าดูไม่น่าชมอย่างนั้นนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ในส่วนของผมเนี่ยผมรู้สึกว่าศาสนาเนี่ยมันเอาไว้ควบคุมคนครับ ถ้าเกิดเพราะว่าศาสนาคุณบอกว่าเราต้องกำหนดรู้ทุกข์เราต้องอดทนกับทุกข์ ผมถามจริงๆเถอะบางทีนะคุณอาจจะต้องมาคิดสักนิดนึงว่าที่มันมีสิ่งเหล่านี้ก็เพราะว่าจะทำให้คุณเป็นคนอดทน และคนชนชั้นสูงเนี่ยเขาจะได้คอยสั่งการหรือควบคุมคุณได้ผมอยากให้คุณลองคิดสักนิดและวิเคราะห์อย่างที่ผมวิเคราะห์เพราะผมจบมาจากอับเบลล่า
โอเคครับผมหมดเวลาพอดี
นะครับผม
ทางฝั่งสีแดงแซะเบาๆแล้วลองจิกกัดสักนิดและขบคิดกันต่อครับว่าถ้าเกิดศาสนาเป็นคำสอนจริงเราได้อะไรจากสิ่งที่ศาสนาสอนเราอยู่สวดมนต์ตอนเช้าต่อแถวยาวสวดมนต์ร้อนๆหรือจริงๆแล้วมันมีนัยยะแฝงกันแน่ครับท่านผู้ชมใช้ศาสนาในการควบคุมแล้วถ้าเกิดคุณบอกเราว่าศาสนาให้เรารับมือความทุกข์ได้นั่นแหละคือต้นตอที่คุณจะควบคุมเราให้เราสามารถทนทุกข์กับมันในเหตุการณ์วิกฤตบ้านเมืองที่มันไม่ดีหรือเปล่า เขาฝากมาไว้แบบนี้ครับคุณออมสินคุณจะว่ายังไงดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะ ข้อแรกที่คุณบอกว่า ศาสนาพุทธบอกว่าให้ยึดแค่เปลือกใช่ไหมคะ คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะที่พระพุทธเจ้าบอกลาหุนว่าลาหุนเอ๋ยลาหุนเป็นลูกนะคะเผื่อคุณไม่มีปัญญาไม่รู้ ลาหุนเอ๋ยท่านอย่ายึดสรีระอันเปื่อยเน่าของเรานี้เลย ขนาดเป็นลูกแล้วก็เป็นพ่อกันนะคะพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ลาหุนต้องมายึดสรีระอันนี้เลยแต่สิ่งที่ให้ท่านยึดคือคำสอนค่ะแต่ว่าคุณก็คงไม่เข้าใจ ศาสนามันเป็นเครื่องมือควบคุมคนที่คุณบอกนะคะงั้นดิฉันขอถามกลับค่ะว่าคนที่ไม่มีศาสนาไม่ต้องตอบค่ะนาทีฉัน คนที่ไม่มีศาสนาค่ะทำไมเขายังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่เลยอะคะ แสดงว่าเราโดนควบคุมอยู่แล้วแต่ไม่ใช่จากศาสนาค่ะคุณแกมแต่เพราะกิเลสของเราหรือเปล่าและเราไม่เคยตั้งคำถามนี้กับมันเลยด้วยซ้ำ แล้วที่บอกว่าศาสนาสอนให้ทำตามกันไปโดยที่ไม่มีเหตุผลออมขออนุญาตถามคุณตรงๆนะคะว่า พระพุทธเจ้ามีประโยคไหนไหมในพระไตรปิฎกบอกว่าให้เราต้องเชื่อ ไม่มีนะคะท่านบอกให้เราพิสูจน์ด้วยตัวของเราเอง ถ้าอันนี้ ยังไม่จริงยังมีอีกคำหนึ่งค่ะท่านพูดไว้ว่า ภิกษุทั้งหลายอย่าเชื่อแม้นเป็นคำพูดของเราถ้าเจ้ายังไม่ได้เห็นและยังไม่ได้เข้าใจด้วยตัวของท่านเอง มีประโยคไหนที่ไม่มีเหตุและไม่มีผลคะคุณแกมแล้วคุณต้องการเหตุและผลอะไรอีกที่มากกว่านี้ ที่สำคัญศาสนาไม่เคยบังคับใครนะคะ แล้วก็ไม่สามารถบังคับคนที่ไม่ฟังแบบคุณมาเข้าใจได้ด้วยค่ะ
โอเคครับทางฝั่งสีแดงก็ให้ทาง ฝั่งสีน้ำเงินนะครับขออภัยครับให้คุณได้ขบคิดนิดนึงว่าถ้าเกิดเขาบังคับจริงครับถ้าเกิดมันเป็นคำสอนจริงๆเราได้พยายามเข้าหาคำสอนนั้นหรือเปล่าหรือว่าเราก็อยู่ที่ผิวๆตรงนั้นอยู่เหมือนกันทางฝั่งสีแดงว่ายังไงดีครับ
ผมอยากให้คุณเนี่ย ฝากไว้ให้คิด สักนิดหนึ่งนะฮะ ว่านะฮะ ถ้าเกิดคุณบอกว่า ผมเนี่ยไม่ศึกษาไม่เรียนรู้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งแสดงว่าคนในศาสนาของคุณเนี่ย ก็ไม่ได้เรียนรู้ในสิ่งนี้เหมือนกัน
อืม
เพราะว่าถ้าเขาเรียนรู้ในสิ่งนี้สิ่งที่ผมพูดมาผมก็คงเอามาเถียงคุณไม่ได้หรอก แต่ศาสนาของคุณน่ะทำให้เราเห็นอยู่ตามตา ว่าสิ่งที่พวกคุณยังทำกันอยู่อ่ะ ไม่ได้รู้จักศาสดาของพวกคุณกันเองเลย นะครับผมขอฝากไว้ให้คิดครับเป็นคำคมสั้นๆนะครับผม ไม่ว่าเรื่องอะไรฮะต้องเข้าใจก่อนถ้าเกิดไม่เข้าใจเนี่ยนับถือศาสนาอะไรนะฮะก็เปลือกอยู่ดีครับผม ไม่ว่าเป็นไง เป็นไงปะโถเอ้ยขนาดอยู่ฝั่งเดียวกันนะเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับผม
โอเค
นี่ครับขอฝากไว้ให้คิดแต่เพียงเท่านี้ฮะ
ขอบคุณครับคุณโปรแกรมครับ คุณออมสินครับคุณจะปิดจบยังไงกับศึกนี้ครับ
สุดท้ายอธิบายมาตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ คุณก็ยังเอาคำว่าศาสนามาตีตาที่บุคคล แล้วก็เอาคำว่าศาสนามาห้อยคอตัวเอง ปิดเหตุผลแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปัญญาไม่เท่ากัน แล้วก็สุดท้ายนะคะ ที่คุณโปรแกรมบอกว่า เรามีแค่เปลือกหรือว่าชวนคิดสิ่งที่เราทำมันอาจจะไม่เห็นผลที่ดีเท่าไหร่นะคะ ออมอยากจะขอชวนคุณแกมกลับมาที่หัวข้อของเราค่ะ ว่ายุคนี้เรายังต้องนับถือศาสนาอยู่ไหมออมขอยืนยันค่ะว่าเราควรที่จะนับถือศาสนาอยู่ เพราะการนับถือศาสนาไม่ใช่ว่าเราต้องรู้ทุกเรื่องค่ะ แต่วันนี้ที่เรากลับมานับถือศาสนาเพราะเรายังไม่รู้จักตัวเองดีพอเลย สุดท้ายนี้ค่ะคุณแกม ศาสนาที่แท้ไม่เคยสอนให้เราหยุดคิดนะคะ และศาสนากับความจริงไม่เคยแยกออกจากกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทางฝั่งสีน้ำเงินมากๆนะครับ สรุปแล้ว ตัวท่านผู้ชมเองคุณจะมองว่าศาสนานี้จำเป็นจะต้องมีอยู่หรือเปล่า หากเกิดคุณมองว่าเอ๊ะมันก็เหมือนที่คุณโปรแกรมบอกเลยเอ๊ะมันก็จริงอย่างที่คุณออมสินบอกเอ๊ะหรือมันจะมีไม่มีมันก็ยังเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเราอยู่ดีท่านผู้ชมก็ลองโหลดที่ QR code ที่อยู่ที่หน้าท่านนะครับแล้วลองมาเลือกดูว่าฝั่งสีคุณโปรแกรมเนี่ยก็พูดมีเหตุมีผลก็จริงในแบบที่เขาพูดหรือจะเป็นฝั่งของคุณน้องออมครับเอ้ย เขาก็พูดอย่างนั้นมันก็ถูกของเขาอยู่เหมือนกันนะ ท่านผู้ชมต้องตัดสินใจตัวเองนะครับว่าคุณอยากจะเลือกข้างฝั่งไหน